你好ค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Salada Organic Kitchen สาขาลาซาลอเวนิว ร้านนี้นะคะมีทั้งหมด 5 สาขา ก็คือสาขาตลาดบองมาเช่ สาขาโฮมโปรพระราม 9 สาขา BDMS Wellness Clinic และสาขาซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ อาหารของร้านซาลาดาคำนึงถึงความสมดุลของอาหารในแต่ละจาน ตั้งแต่วัตถุดิบที่ได้คุณภาพ ปรุงสด สะอาดและมีคุณค่าทางโภชนาการ นี่ไง ป้ายรับรองว่าเป็นร้าน Q Restaurant จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยและดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ว้าว เมนูแรกมาแล้วค่ะ น่ากินมาก เมนูที่สองก็ตามมาติดๆเลย เย้ เมนูสุดท้ายมาแล้ว ครบแล้วค่ะ อาหารที่สั่งมาวันนี้ เมนูแรก ลาบเห็ดรวม เมนูต่อมา น้ำพริกมะเขือกากหมู และเมนูสุดท้าย สเต็ก pork chop ราดครีมซอสผักโขม มาเริ่มทานกันเลย เนื้อนุ่มมาก ครีมซอสหวานกลมกล่อม ลาบเห็ดรสชาติดี แซ่บเวอร์ น้ำพริกนี้กินได้ไม่ต้องกลัวอ้วนเลย มีแต่ผักเพื่อสุขภาพทั้งนั้น เยี่ยมเยี่ยม ขอไข่อีกสักครึ่งฟองละกัน อร่อย เมนูน้ำพริกมะเขือกากหมูนะคะ แนะนำให้มาลองกันนะ ปิดท้ายกันด้วยน้ำบีทรูทแครอทแอปเปิลสกัดเย็นที่ช่วยลดอาการเหนื่อยล้าและบำรุงหัวใจกันอีกสักแก้ว สำหรับสายรักสุขภาพต้องการทานอาหารคลีนผักออร์แกนิกที่รสชาติไม่อ่อนแนะนำมาร้านนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย